ากจะมาตามหาครอบครัวทางย่า
คุณพี่ท่านนี้นั่งรถประจำทางมาจากปราจีนบุรีเพื่อเอาทองมาหลอมขายที่โคราชแล้วมาตามหาญาติด้วยช่วยแชร์หน่อยนะ ด้วยความที่รถประจำทางไม่ผ่านหน้าเราจึงเอาน้องชมพูไปรับพี่เขาตรงจุดลงรถ
ลูกค้าคนนี้แน่ๆเลย
ของชิ้นไหนไม่แน่ใจว่าเป็นทองไหมถือมาได้เลยนะคะร้านเช็คให้ทุกชิ้นจะได้หายสงสัยและที่เป็นทองหลอมขายได้ก็มีตามนี้
ค่ะ
ได้นิดเดียวเลยเนาะ
เหลือนิดนึง
น้ำหนักหลังหลอมได้สี่กรัมพอดีเป๊ะเลย วัดได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณพี่บอกได้สี่ห้าพันก็ดีใจแล้วดีใจที่พี่เขาได้เกินเป้า
ดี
ขอบคุณมากเลยค่ะเจ๊ยังมีความเมตตาไปรับพี่เนาะ <laughs> ใจดีมากเลย
เจ๊ อ๋อ โอ้ยไม่พี่แบบให้บริการลูกค้าอยู่แล้วค่ะเพราะพี่อุตส่าห์ตั้งใจนั่งรถโดยสารมาหนูต้องเกรงใจพี่พี่อุตส่าห์มาหาที่นี่ยังไงก็ต้องไปรับแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูไปส่ง
ใช่
พี่อะมีความฝันอยากจะมาตามหาครอบครัวทางย่าย่าแกเป็นคนปักธงชัย
อ้าวเหรอคะ
ใช่
อืม
แกข้ามเดินข้ามน้ำข้ามเขาไป
อืมค่ะ
อยู่ที่ไปปักหลักอยู่ที่นั่นนี่คือเรื่องเล่าเรื่องเล่าจากพวกพี่
อืม อ๋อทีนี้เราก็คิดถึงญาติคนนี้
ๆก็ก็เข้าไปตามหาเราก็อยากรู้จักผูกกันไว้ชื่อลอยแถมสแกราชค่ะ
เราก็อยาก อ๋อชื่อคุณย่าลอยแถมสแกล่าแล้วคือพี่อยากอยากเจอญาติที่อยู่ปักธงชัยแต่ว่ายังไม่เคยเจอแล้วก็นามสกุลแถมสแกล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแถมสแกราช
อ๋อ ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหนูเอาลงเอาคลิปลงให้แล้วเดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะพี่เผื่อว่าคนปักเขาไม่เห็นเนาะ
ท่านใดนามสกุลแถมสแกราว่ารู้จักคนนามสกุลนี้ติดต่อกลับมาหน่อยนะคะ
หรือ ช่วย
ก็ได้ส่งคุณพี่เขาถึงคิวรถตู้แล้วช่วยแชร์ให้พี่เขาได้เจอญาติหน่อยนะคะ
ช่วย